สำหรับคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับนะครับวันนี้เราจะทำเมนูพาสต้าครับจะเป็นพาสต้าเนื้อสับซึ่งเนื้อสับในสูตรนี้นะครับพลได้นำกลิ่นอายของแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นมาผสมผสานนะครับซึ่งในการเสิร์ฟนะครับเราจะเสิร์ฟมากับไข่ออนเซ็นครับหรือใครอยากจะเสิร์ฟเป็นไข่แดงดิบก็ได้เช่นเดียวกันครับเส้นวันนี้ที่พลเลือกใช้นะครับคือตักเลตาเล่เมสเน่นะครับตัวนี้ไม่มีไข่นะครับเส้นของเขาเนี่ยจะขดมาในลักษณะของรังนกนะครับให้อารมณ์เป็นเหมือนเส้นสดแบบไม่มีไข่นะครับเวลาที่เรานำไปต้มเนี่ยครับตัวเส้นเขาจะคายออกเองใช้เวลาในการต้ม6นาทีเดี๋ยวเราจะไปต้มในน้ำเดือดใส่เกลือกันเลยนะครับและระหว่างที่ต้มเราก็จะทำซอสเนื้อของเราไปด้วยครับ เรียกว่าเป็นเมนูเอาใจสายเนื้อนะครับและสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นหมูสับได้เช่นเดียวกันครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมนูพาสต้าจะอร่อยได้เส้นต้องได้คุณภาพเลือกใช้ Agnesi พาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลีครับ